สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเช้าวันพุธวันนี้นะคะคาบแรกนักเรียนชั้นป .สี่ จะเจอกันกับคุณครูเล็กนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูเล็กก็มีคลิปวิดีโอนะคะสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนในรายกลุ่มห้องนะคะให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนที่รายกลุ่มห้องนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหามวลและก็การหาปริมาตรของสถานะของสสารทั้งสามสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะของแข็งของเหลวและก็แก๊สนั่นเองนะคะซึ่ง เราก็จะมาเรียนรู้การหามวลของสถานะของแข็งนะคะโดยที่เด็กๆนะคะ จะรู้ได้ยังไงนะคะว่าของแข็งประเภทเหล่านั้นเขามีมวลหรือเขามีปริมาตรหรือว่าเขามีน้ำหนักอย่างไรโดยจะมีวิธีการหาดังต่อไปนี้นะคะสำหรับการหามวลของของแข็งนี้นะคะเราก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเครื่องชั่งนะคะซึ่งเครื่องชั่งในที่นี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ ที่อยู่ตามตลาด ต่างๆนะคะเวลาเราไปซื้อ ผลไม้ผักอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีแม่ค้านะคะนำเครื่องชั่งเหล่านี้มาชั่งนะคะสินค้าเหล่านั้นนั่นเองนะคะหนึ่งก็คือให้เด็กๆนี้เตรียมอุปกรณ์ในการชั่งนะคะก็จะเป็น ตัวอย่างก็จะเป็นลูกแอปเปิลแล้วก็เครื่องชั่งนะคะต่อจากนั้นก็ให้เด็กๆเนี่ยนะคะนำของแข็งหรือว่านำแอปเปิลเนี่ยไปชั่งมวลนะคะจากนั้นก็อ่านค่าและก็บันทึกผลนะคะส่วนการหาปริมาตรของของแข็งนะคะ ก็จะมีวิธีการหาอยู่สองแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะถ้า เป็น ปริมาตรของแข็งที่มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะคะเหมือนตรงหน้าจอที่คุณครูโชว์ขึ้นอย่างนี้นะคะให้เราใช้สูตรการหาปริมาตรของของแข็งทรงสี่เหลี่ยมนะคะโดยมีสูตรดังต่อไปนี้นะคะก็คือกว้างคูณยาวและคูณสูงใช้สูงค่ะใช้วิชาคณิตศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยนะคะส่วนใน กรณีที่ที่สองนะคะให้ใช้การแทนที่นะคะ ของน้ำในการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะคะถ้ามีรูปร่างที่ไม่แน่นอนอย่างนี้เราสามารถใช้นะคะ สูตรในการหาดังต่อไปนี้นะคะก็คือให้เราใส่นะคะ น้ำอยู่ลงในถ้วยยูริก้านะคะซึ่งถ้วยยูริก้านี้เขาจะมีนะคะรูไว้ให้กับน้ำที่ไหลออกมานะคะก่อนอื่นให้เด็กๆนี้นะคะนำน้ำใส่ถ้วยยูริก้านะคะให้มีขนาด ปริมาตรเท่ากับขอบตรงที่น้ำไหลนะคะต่อจากนั้นให้เด็กๆนี้นะคะ นำนะคะวัตถุเหล่านั้นค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำนะคะ ซึ่งตรงรูถ้วยยูริก้าก็ให้เด็กๆนำนะคะบีกเกอร์มารองน้ำที่ไหลนะคะ เมื่อเราค่อยๆหย่อนวัตถุเหล่านั้นลงไปในน้ำนะคะ น้ำวัตถุเหล่านั้นมันก็จะไปแทนที่น้ำนะคะ น้ำก็จะไหลออกจากถ้วยยูเรกานะคะ จนวัตถุนั้นนะคะ จมไปก้นแก้วนะคะ น้ำก็จะหยุดไหล เราก็สามารถนำน้ำที่ไหลออกจากถ้วยยูริก้านี้นะคะ มาหาค่าปริมาณโดยอ่านค่าอาจจะใช้กระบอกตวงหรือว่าใช้บีกเกอร์ที่เด็กๆเคยเห็นอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาหามวลนะคะของของเหลวนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือบีกเกอร์ค่ะ และก็สองก็คือเครื่องชั่งนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะนำวัตถุที่มีสถานะเป็นของเหลวใส่ในบีกเกอร์ก็ให้เด็กๆเนี้ยนะคะ นำบีกเกอร์ชั่งบนตาชั่งและก็บันทึกผลการนะคะ ชั่งก่อนนะคะ ต่อจากนั้นก็ให้นำนะคะ ของของเหลวใส่ในบีกเกอร์แล้วก็นำขึ้นชั่งนะคะ แล้วก็บันทึกผลนะคะ ต่อจากนั้นก็ให้เด็กๆนำค่าที่ได้จากการชั่งของเหลวในบีกเกอร์นี้นะคะ มาลบกับค่าที่ได้จากการชั่งบีกเกอร์เปล่านะคะ ก็จะได้มวลของของเหลวนั่นเองนะคะ หรือการหาปริมาตรของของเหลวเราอาจจะใช้กระบอกตวงที่คุณครูโชว์ตรงหน้าจอนะคะ ซึ่งกระบอกตวงของเราจะมีขีดนะคะ เพื่อบอกปริมาตรของน้ำนะคะ ซึ่งปริมาตรของน้ำก็ในกระบอกตวงก็จะมีหน่วยเป็น เอ็ม แอล ก็คือมิลลิลิตรนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นการหามวลและก็หาปริมาตรของแก๊สนะคะ ซึ่งการหามวลของแก๊สเราสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือเครื่องชั่งนะคะ และสองตัวอย่างก็คือคุณครูให้เด็กๆดูก็คือจะเป็นลูกโป่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เด็กๆนี้นะคะ ชั่งลูกโป่งก่อนว่าลูกโป่งนั้นมีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็บันทึกผลนะคะ ต่อจากนั้นก็ให้เด็กๆเนี่ยนะคะ เป่าลมนะคะ ให้ลูกโป่งโตแล้วก็มัดปากไว้แน่น แล้วก็นำนะคะ ผลที่ได้นี้นะคะ ไปชั่งหามวลนะคะ บันทึกผลและก็นำค่าที่ได้จากการชั่งลูกโป่งที่เป่าลมลบกับค่าที่ได้จากการชั่งลูกโป่งที่ไม่ได้เป่าลมนะคะ ก็จะเป็นค่าของ แก๊สนั่นเองนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการหาปริมาตรโดยใช้การแทนที่ของแก๊สที่คุณครูให้ดูดังตัวอย่าง ตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะจากคลิปวิดีโอนะคะสรุปการเรียนการสอนในกลุ่มไลน์ห้องแบบสั้นๆไปแล้วนะคะคุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะซึ่งกิจกรรมก็จะอยู่ตรงหน้าจอที่คุณครูกำลังโชว์นะคะโดยชื่อกิจกรรมนี้จะ อยู่ในหัวข้อในหน้าก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันจาก คาบที่ผ่านมาค่ะก็คือโดยการให้เด็กๆนี้นะคะหา วิธีการหามวลของ วัตถุนั้นๆนะคะแล้วก็วิธีหาค่าปริมาตรของวัตถุนั้นๆนั่นเองค่ะ ค่ะคุณครูก็มีตัวอย่างทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะอย่างเช่นการหา มวลและก็หาปริมาตรของน้ำดื่มนะคะวิธีการหามวลก็ให้เด็กๆนี้นะคะนำภาชนะเปล่านี้ไปชั่งแล้วก็บันทึกค่าจากนั้นก็นำน้ำใส่ภาชนะเปล่าแล้วก็นำไปชั่งจากนั้นก็นำค่า ทั้งสองนี้มาลบกันนะคะก็จะเป็นค่าของ มวลของน้ำนั่นเองนะคะส่วนวิธีการหาปริมาตรนะคะก็คือบรรจุน้ำลงในภาชนะที่มีขีดบอกนะคะก็อย่างเช่นกระบอกตวงหรือว่าจะเป็นบีกเกอร์นะคะแล้วก็อ่านค่าปริมาตรได้เลยค่ะ ค่ะคุณครูก็ได้ทำให้เป็นหนึ่งตัวอย่างไปแล้วนะคะทีนี้ก็เหลืออีกประมาณสี่ข้อที่ให้เด็กๆทำเองนะคะก็คือหาปริมาตรของแก๊สในลูกโป่งนะคะหาปริมาตรของน้ำแข็งหาปริมาตรของทรายนะคะแล้วก็หาปริมาตรและก็หามวลของเส้นด้ายด้วยค่ะถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะแล้วก็ส่งตัวอย่างชิ้นงานลงที่ไลน์กลุ่มห้องให้คุณครูตรวจสอบด้วยนะคะสุดท้ายนี้คุณครูเล็กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ